สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปนั่งรถไฟ
Continue on I-80 West for 5 miles.
ดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ Jim Thorpe Pennsylvania กันค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ จากนิวยอร์กซิตี้ค่ะ เราก็มาถึงสถานีรถไฟ Jim Thorpe นะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเราครั้งนี้ค่ะ
Continue on Pennsylvania 903 South for 7 miles.
เมื่อไปถึงนะคะ เราก็ทำการเข้าแถวเพื่อรอคิวซื้อตั๋วรถไฟกันเลยค่ะ ซึ่งตั๋วรถไฟเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 แบบนะคะ ในวัน ที่เราไปก็คือเป็นแบบ Open Air แล้วก็แบบธรรมดาค่ะ แบบ Open Air เนี่ยจะอยู่ที่คนละ 23 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแบบธรรมดาเนี่ยอยู่ที่คนละ 19 ดอลลาร์ค่ะ โดยตารางรถไฟนะคะจะมีติดอยู่ด้านหน้าตรงเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วไว้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกตามเวลาที่เราสะดวกได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะปริ้นตั๋วให้เราค่ะ ซึ่งภายในตั๋วเนี่ยจะมีหมายเลข แล้วก็ระบุรอบเวลา แล้วก็ ประเภทรถไฟที่เรานั่งด้วยค่ะ รถไฟแต่ละขบวนแต่ละรอบนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ ในการพานักท่องเที่ยวเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ดังนั้นพอถึงเวลารอบของเรานะคะ เราควรที่จะมาเตรียมตัวก่อน 15-20 นาทีค่ะ หลังจากที่รถไฟ ขบวนก่อนหน้านี้นะคะ มาเทียบถึงชานชาลาแล้วนะคะ ก็จะให้นักท่องเที่ยวรอบก่อนหน้านี้ค่ะ ลงจากขบวนรถไฟก่อน หลังจากนั้นถึงจะเป็นรอบของเรานะคะ ที่จะเตรียมตัวขึ้นไปบนที่นั่งที่เราจองไว้ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนรถไฟนะคะ ก็ต้องส่งตั๋วให้เจ้าหน้าที่นะคะ ทำการตรวจสอบก่อนค่ะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวนะคะขึ้นมาบนขบวนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็จะเดินตรวจตั๋วแล้วก็เจาะรูอีกรอบหนึ่งค่ะ พอถึงเวลานะคะ ขบวนรถไฟก็จะเคลื่อนที่พานักท่องเที่ยวนะคะ ไปชมบรรยากาศความงามของใบไม้เปลี่ยนสีทั้งสองข้างทางเลยค่ะ ขบวนรถไฟขบวนนี้นะคะก็จะวิ่งขนาบแม่น้ำรีไฮค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถชมความงามของภูเขา แม่น้ำป่าแล้วก็ สะพานข้ามทางรถไฟด้วยค่ะ
The bridge we are now on spans the Lehigh River and provides a connection for both rail and pedestrians between Jim Thorpe and the Lehigh Gorge State Park. Looking left, you'll be able to see the Lehigh River, while looking right, you'll get a brief view of Jim Thorpe.
ในขณะที่เรานั่งชมบรรยากาศสองข้างทางบนขบวนรถไฟนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ บรรยายแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นระยะระยะค่ะ
A small riverine community thrived in this area and was only accessible by foot, boat, or rail.
รถไฟขบวนนี้นะคะ ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจะใช้ระยะเวลาไปกลับเนี่ยรวม 45 นาทีค่ะ หลังจากพานักท่องเที่ยวชมบรรยากาศ ของใบไม้เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขบวนรถไฟก็จะกลับมายังสถานีเริ่มต้นค่ะ ก็ขอจบคลิปสำหรับการนั่งรถไฟ ชมใบไม้เปลี่ยนสีไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะเราจะพาไปชมบรรยากาศในเมือง Jim Thorpe กันค่ะ สำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ